เปิดโลก เย้ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ช่วงเปิดโลก
เปิดโลก
เปิดหู เปิดตา
ช่วงเปิดโลกแบบนี้เพื่อนๆจะได้รับความสนุกอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วครับ พี่ผู้การรู้ไหมครับว่าตอนนี้นะครับ อากาศเมืองไทยบ้านเราเนี่ยร้อนขนาดไหน
โอ
ร้อนจนถึงขนาดอยากจะหยิบพระอาทิตย์แล้วก็โยนออกไปนอกโลกเลยนะครับ
้ ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าพระอาทิตย์ที่เราเห็นร้อนๆกันอยู่เนี่ยมีประโยชน์มหาศาลเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงกันใช่ไหมล่ะครับ ว่ามีประโยชน์ยังไง เอาเป็นว่าเราไปพร้อมๆกับพี่ป๋อไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ
ทุกวันนี้เมืองไทยของเรามีแต่จะร้อนขึ้นทุกวัน เป็นเพราะเราใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลือง จนทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจกขึ้น แต่รู้หรือไม่ว่า แสงอาทิตย์ที่ส่องแสงลงมาอย่างร้อนแรงนั้น ก็มีประโยชน์และมีคุณค่ามหาศาลเลยทีเดียว มาร่วมหาคำตอบว่า แสงอาทิตย์สามารถก่อเกิดเป็นพลังงานได้อย่างไร
เออ เอาละครับวันนี้พี่ป๋อพาน้องๆนะครับมาที่ศูนย์การเรียนรู้พลังงานทดแทนบางจากนั่นเองครับขอบอกว่าวันนี้เราจะได้ท่องเที่ยวกันนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องราวของพลังงานทดแทนด้วยมากับน้องๆทั้งสองคนสุดน่ารักเลยนะฮะมีน้องอะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนาเดียค่ะ
อ่านาเดียนาเดีย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนาเนียค่ะ
อ่านานี่อ่ะฮะโอ้โหชื่อคล้ายกันพี่เรียกนานาได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
เออคล้ายๆชื่อสถานีรถไฟฟ้าเลยนะวันนี้พี่บอกก็พาน้องๆนะครับมาที่ศูนย์การเรียนรู้พลังงานทดแทนบางจากนั่นเองนะฮะซึ่งก็อยู่ไม่ไกลนะครับแถวบางปะอินนะ
ค่ะ
วันนี้ทั้งสองคนครับจะได้เรียนรู้ในเรื่องราวของพลังงานทดแทนรู้จักพลังงานทดแทนเปล่า
พอรู้นะคะ
พอรู้มีอะไรบ้างมีพลังงานอะไรบ้าง
ก็มีพลังงานไฟฟ้า
อ่าไฟฟ้าไฟฟ้าแสงอาทิตย์อ่ามีอะไรอีกลมมีไหมลม
ค่ะ น่าจะมีค่ะกังหัน
มีหลายรูปแบบเลยทีเดียวและปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นไหมการใช้พลังงานเนี่ยก็ต้องมีเพิ่มขึ้นถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
พลังงานไม่พอดิเราก็เลยต้องมีการนะครับผลิตพลังงานทดแทนนะครับเพื่อให้มนุษย์เรานะครับมีพลังงานไว้ใช้ได้เพียงพอนั่นเองและวันนี้ครับพี่ป๋อจะพาน้องๆนะครับไปเริ่มต้นกันที่ โฟร์ ดี เออรู้จัก โฟร์ ดี เปล่า
ไม่รู้จักค่ะ
โฟร์ ดี เนี่ยเป็นการเรียนรู้แบบสี่มิติครับอ่าจะมีมิติไห้นบ้างตามมาเลยครับ
โอ ไปเลยค่ะ
การดู โฟร์ ดี เนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์นี่เลยอื
อืม
มถูกต้องค่ะเลือกเลยค่ะอ่า
ว้าว
ปั๊บใส่เข้าไปเป็นไงเป็นไง
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่มีอะไรค่ะ มันก็เหมือนแว่นธรรมดาทั่วไปเนาะ
อืม เออพี่ใส่แล้วก็ยังไม่มีอะไรเหมือนกัน พี่ว่าเดี๋ยวลองเข้าไปพิสูจน์ดีกว่าครับว่าเขาจะหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยเออทำไมใส่แล้วไม่มีอะไรนะ
เออใช่ค่ะไปเถอะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็เอ่อพี่ชื่อว่าพี่อ้อมนะคะพี่เป็นวิทยากรประจำศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทนบางจากที่นี่
ครับ อ๋อเป็นวิทยากรนั่นเองนะฮะ
วิทยากร
อ๋อไม่
วิทยากร
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เรื่องที่เรากำลังจะชมอะค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เรื่องที่กำลังจะชมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับแสงอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะ ก็คือจะเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์เหมือนผู้พิทักษ์เกี่ยวกับพวกพลังงานทดแทน
อ๋อ น่าสนุกจังเลยค่ะ พี่ป๋อคะอยากดูแล้วค่ะ แล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าไหมคะ
ดูเลยได้ไหมครับ
ดูเลยได้ค่ะ
โอเคครับงั้นไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ไปเองค่ะ
จะไหวเหรอซันนี่ เจ้ายังเด็กนะ
และ โฟร์ ดี เนี่ยวันนี้มีอะไร
มีทั้งกลิ่น
อ๋อมีกลิ่น
กลิ่นแล้วก็เป็นรูปใช่ค่ะ มีขยับได้อีกทั้งนะคะ ก็ยังมีภาพใช่ค่ะ มีภาพที่ลึกมาก คือเหมือนจริงค่ะ
แล้วมันมีตกใจอยู่ตอนนึงคือตอนที่นกซันนี่อะค่ะกำลังบินหนี
อุกกาบาตคือมันเหมือน
แล้วแบบเหมือน
พุ่งใส่เรา
ใส่เราค่ะ
พอหนังจบปุ๊บ
เปิดออกมา
ฉากฉากที่รับภาพ
คือสวย
ม่าน
สวยมากค่ะ
เปิดออกเราเห็นโซลาร์เซลล์จริงๆจากทางด้านหลังเพราะว่ากำแพงทางด้านหลังเป็นกระจก
ค่ะ แล้ววิวสวยมากค่ะ
หลังจากนั้นนะฮะเราก็เดินเอาอุปกรณ์ออกมาเก็บหรือจิกกลับบ้านใครแอบจิกแว่นกลับบ้านหรือเปล่า
ไม่
ไม่มีนะไม่มีนะอย่าให้รู้นะว่าแอบขโมยแว่นเขากลับบ้านไม่ได้นะหลังจากนั้นเราก็ลงลิฟต์มาเป็นไงความรู้สึกที่ลงลิฟต์
รู้สึกตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นเพราะไม่เคยขึ้นลิฟต์แบบนี้เลย
ค่ะคือมันไม่มีหลังคา มันแบบให้ดูวิวคือ
สบายสบายมันรู้สึกไม่ทึบไม่ทึบ
เราจะเดินไปไหนก็ได้แบบสนุกค่ะ
เออ
มาถึงโซนนิทรรศการกันแล้ว ทั้งสามคนจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานทดแทนต่างๆอีกมากมายเลย จะมีอะไรบ้าง ตามพี่ป๋อ น้องนาเนีย และน้องนาเดีย เข้าไปชมนิทรรศการกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับอีกห้องหนึ่งนะฮะที่แม่น่าจะมีความรู้เยอะทีเดียวนะครับ รวมถึงวิทยากรอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ปุ้ยค่ะ
พี่อุ้ยนะครับพี่อุ้ยครับห้องนี้เป็นห้องอะไรยังไงครับ
ห้องนี้เป็นห้องจัดแสดงเกี่ยวกับนิทรรศการนะคะที่เกี่ยวกับพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยนะคะตามบอร์ดด้านฝั่งซ้ายนะคะก็จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับพลังงานทดแทนต่างๆนะคะ
ครับโซนแรกเราก็ไปพบกับโซนพลังแห่งสายพระเนตรนั่นเองนะครับซึ่งเป็นโซนที่พูดถึงการพัฒนาพลังงานทดแทน
ค่ะ
นะครับในรูปแบบต่างๆใช่เป็นโครงการในรูปแบบต่างๆนะครับเราก็จะมีพลังงานอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหม
พลังงานลมค่ะ เชื้อเพลิงแสงค่ะ แล้วก็น้ำ
น้ำ
ค่ะ
อ่าเชื้อเพลิงก็มี
แล้วก็ เชื้อเพลิงต่างๆ
หลายรูปแบบนะ
ค่ะ
ถูกไหม
มีดีเซลมี
ใช่
อะไรอยู่ใน
พลังน้ำก็จะมีพลังงานคลื่น
ใช่
อะไรต่างๆ มากมายทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มเติมนะว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วพลังงานทดแทนเนี่ยก็สามารถผลิตได้จากหลากหลายรูปแบบทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วอยากจะรู้ว่าที่นี่เนี่ยนอกจากโซลาร์เซลล์แล้วยังมีพลังงานรูปแบบอื่นๆไหมฮะ
พลังงานรูปแบบอื่นๆมีค่ะจะอยู่ด้านในแล้วก็ในโครงการเรามีส่วนเพิ่มเติมคือไบโอดีเซลจากสาหร่าย
สาหร่าย
เออเออเออไม่เคยได้ยินเหมือนกันเออน่าสนใจเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกัน
ได้ครับโอเค
เราไปกันเลยดีกว่าไหมคะ
ไปครับไปครับ แล้วไปต่อกันที่เปิดโลกพลังงาน
ใช่ค่ะ เข้าไปนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะเป็นโดมใหญ่ ๆ แล้วก็มีโคมเหมือนโคมข้างบนค่ะ แล้วเขาจะฉายทิวทัศน์
ห้องนี้ชื่อห้องนะคะ เปิดโลกพลังงานนะคะน้องๆจะเห็นว่ารอบๆเราเนี่ยมีพลังงานหลากหลายประเภทนะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนนะคะ พลังงานของแสงอาทิตย์เนี่ยเราก็จะใช้พลังงานจากแสงเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้า
ค่ะ
อ่านะคะถัดมาด้านหลังเรานะคะก็จะเป็นพลังงานลมนะคะพลังงานลมเนี่ยการติดตั้งกังหันลมเนี่ยเป็นพลังงานทดแทนส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
แล้ววิธีการใช้ห้องนี้ล่ะครับ
วิธีการใช้ห้องนี้เวลาน้องๆเข้ามาเนี่ยค่ะก็เราจะให้ชมเป็น orientation เป็นวิดีโอที่อยู่ด้านหลังน้องๆ
อ๋ออันนี้
อ๋อนี่
กลมๆนี่เหรอฮะ
วิดีโอจะฉายด้านบนนะคะวิดีโอ orientation ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับพลังงานทั่วๆไปที่เราพบเห็นที่เป็นพลังงานทดแทนในโลกของเรา
ครับผม
นะคะเสร็จแล้วโมเดลด้านล่างนะคะจะขึ้นพร้อมๆกันนะคะก็คือน้องๆสามารถชมได้ทั้งสองอันเลย
ใช่
เอาละครับ ตอนนี้พวกเรามาอยู่กันที่อีกหนึ่งโซนแล้วนะ โซนนี้คือโซนอะไรครับ
เออเราเรียกว่าโดมสาหร่ายค่ะ
โดมสาหร่าย เออ เข้ามานี่จะเห็นเป็นสีเขียวเต็มไปหมดเลยครับ เป็นยังไงครับโซนนี้
เออโซนนี้เราจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องที่ใช้ทดลองการเลี้ยงสาหร่ายนะคะหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นห้องวิจัยศึกษานั่นเอง
แล้วก็เห็นน้ำเขียว
ๆค่อยๆ
ในใจเนี่ยคิดนะว่าน้ำสกปรกหรือเปล่าทำไมน้ำสีเขียวเขาไม่ได้ล้างบ่อหรือเปล่า
ที่จริงไม่ใช่ค่ะ เขาเป็นสาหร่ายที่น้ำ
ผสมกับน้ำ
ใช่แล้วมันก็
เป็นการสกัดนะฮะ
น้ำมัน
จากสาหร่ายนั่นเอง มาดูระบบเปิดกันบ้าง
ค่ะ แล้วก็ด้านข้างนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการเลี้ยงเหมือนกันนะคะก็คือเป็นการเลี้ยง
โอ้
ค่ะ
โดยใช้พลาสติกคลุมนะคะแต่ว่าตอนนี้คือเราไม่ได้เลี้ยงแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามันร้อนร้อนจัดร้อนมากเลย
อืมร้อนจัดมาก
ก็ทำให้สลายตายเราก็เลยเลี้ยงเป็นระบบที่เป็นบ่อ
หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปต่อกันที่โซนของโซลาร์เซลล์นี่คือไฮไลท์ของวันนี้เลยล่ะ
ใช่ค่ะ คือใหญ่มากค่ะ แล้วก็เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ
จำได้ไหมว่าพี่เขาบอกไว้ว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดกี่แผง
หนึ่งแสนแปดแปด
ถ้าพี่บอกจำไม่ผิดหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่า
ก็คือจะเป็นแผงเอ่อเป็นแผงที่เรา test
ครับ
เฉยๆนะคะ ส่วนแผงที่อยู่ในโครงการก็คือเป็นแผงที่เราใช้จริง
มันจะมีขนาดไม่เท่ากันเหรอฮะ
ใช่ค่ะขนาดไม่เท่ากัน เพราะว่าของเราเนี่ยเอ่อมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ด้วยความที่วัตต์ก็แตกต่างกัน
ครับ ครับ
ด้วยนะคะ
อืมเราไปเดินดูกันหน่อยไหมของจริงว่าแบบว่าแบบใกล้ๆเลย ยังไม่เคยดูของจริงใกล้ๆมาก่อน
เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปครับไปครับ ท้ายนะครับสำหรับพี่ป๋อนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ไม่ผิดหวังครับ พาน้องๆทั้งสองคนมาได้ความสนุกแล้วก็ได้ความรู้มาก ๆ เลยทีเดียว ประทับใจกับการพัฒนาพลังงานทดแทนของบางจากมากๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ายุคสมัยนี้เนี่ยจะเห็นว่าน้ำมันก็แพง
ค่ะ
พอน้ำมันแพงปุ๊บข้าวของก็แพง การใช้พลังงานก็มีเยอะขึ้นเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยจะต้องหันกลับมาใส่ใจธรรมชาติให้มากขึ้น
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คนไหนนะครับมีเวลาพาลูกๆนะครับมาสนุกกันที่นี่นะครับรับรองว่าจะได้สนุกแล้วก็ได้ความรู้ แถมยังช่วยกันนะครับปลูกฝังให้ลูกหลานของเรานะครับรักษาธรรมชาติได้ด้วย ประเทศของเราเนี่ยจะได้อยู่กันแบบยั่งยืนแล้วก็พอเพียงนั่นเองครับ
ค่ะ
โอ้โห ดูแล้วนะคะอยากจะบอกว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ เป็นแหล่งพลังงานนะที่ไม่ต้องไปรบกวนธรรมชาติเลย และก็อยากจะบอกว่าศูนย์การเรียนรู้พลังงานทดแทนบางจากเนี่ยเป็นสถานที่ที่ดีมากๆเลยค่ะ น่าไปเที่ยวนะ น่าไปเปิดประสบการณ์มากๆ และก็ต้องขอขอบคุณพี่ป๋อด้วยนะคะ ที่ไปเปิดหูเปิดตาเอาสิ่งดีๆมาให้พวกเราดูวันนี้
ใช่แล้วครับ และสำหรับวันนี้นะครับความสนุกของพวกเราสองคนก็หมดลงแล้วนะครับ แต่เรื่องราวดีๆ ไม่มีทางหมดไปแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ
เจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมเวลาดีๆ แบบนี้เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราสองคนด้วยนะครับ
หรือเพื่อนๆอยากจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์แชร์ข่าวสารต่างๆ ได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
ครับ
และวันนี้นะคะก็หมดเวลาเวลาหมดของรายการ ลูกโลกโลกของลูกๆลงแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย